อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาที่คลิปของอโสนะครับ วางแผน ชำระหนี้กยศกับอโสนะครับ ในคลิปนี้นะจากที่อโสขึ้นหัวไว้นะครับ ก็คือเข้ากรณีที่ว่าถ้าเรามียอดชำระหนี้ หกพัน บาทนะครับ แล้วเราจ่ายเกินไปนะครับ สองพัน นะครับ ก็คือจ่ายไป แปดพัน บาท เงิน สองพัน ที่ เกินมานั้นเนี่ย มันไปอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้อโสจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เอ่อ อย่างที่อโสได้เคยคุยกันหลายหลายหนนะครับ นะ ว่าเงิน หรือว่าวิธีการชำระหนี้ของกยศเนี่ยนะครับกยศจะ กำหนดตารางการชำระเงินต้น นะครับกยศจะกำหนดตารางการชำระเงินต้นแบบคงที่ไว้นะฮะ แบบคงที่ไว้ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนกับที่เราผ่อนบ้านนะครับ ถ้าคุณ ซื้อบ้านแล้วธนาคารให้ผ่อนบ้านเดือนละ ห้าพัน นะครับ คุณก็ต้องผ่อน ห้าพัน คุณจะผ่อนน้อยกว่านั้นไม่ได้ นะถ้าธนาคารกำหนดว่าให้คุณต้องผ่อนเดือนละหมื่นคุณก็ต้องผ่อนเดือนละหมื่นจะไปขอ ผ่อน เจ็ดพัน แปดพัน ไม่ได้นะครับ แต่คุณสามารถที่จะจ่ายมากกว่าหมื่นหนึ่งได้นะครับ ก็คือจ่ายมากกว่าที่ ระบบกำหนดมาให้ให้ส่งนะครับ เพราะฉะนั้น ในตารางการส่งเงินต้นตรงนี้นะครับ เราสามารถจะจ่ายได้มากกว่าตามตารางที่กยศกำหนดนะครับ แต่อย่าจ่ายน้อยกว่า นะครับ ถ้าคุณจ่ายน้อยกว่าในในตารางแต่ละช่วงปีนะครับ แต่ละช่วงปี คุณก็จะเสียค่าปรับ นะ ก็จะเสียเบี้ยปรับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราจ่ายมากขึ้นเนี่ย มัน มันมีผลอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ปีที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่ายอดแสนสองในปีที่หนึ่งคุณต้องจ่ายพันแปด ปีที่สองเนี่ยคุณต้องจ่ายสามพัน นะครับ สามพันหก สี่พันสอง สี่พันแปด นะ อันนี้คือมาตรฐานเลยนะครับ คุณต้องจ่ายเงินต้นเท่านี้ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ว่ากันนะครับ ก็เพิ่มเข้าไป นะ คุณจ่ายน้อยกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในสิบสองเดือนเนี่ย คุณก็จะต้องจ่ายเงินให้ครบ สี่พันแปดร้อย บาท นะครับ ภายในสิบสองเดือนคุณต้องจ่ายเงินให้ครบ สี่พันแปดร้อย บาท ก็คือ คุณจะ ผ่อนต่อเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับหรือว่าจะจ่ายปีเดียวครั้งเดียว ก่อนวันที่ห้า ก็ได้นะครับก็ได้อันนั้นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้มันครบ สี่พันแปดร้อย นะครับแต่ถ้าคุณจ่ายเกินนะครับเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าจ่ายเกินเนี่ยนะครับสมมติว่าเราเรา จ่ายจ่ายมาแล้วนะสมมติว่าปีนี้นะเป็นปีที่เจ็ดที่เราต้องจ่ายนะครับ เราจะต้องจ่ายเงิน หกพัน อย่างที่ว่านะครับจ่ายเงิน หกพัน แต่เราจ่ายไป แปดพัน นะครับ เงินที่เหลืออยู่ที่ไหน นะ สมมติว่าอโสลองพิมพ์ดูเลยนะครับลองพิมพ์ แปดพัน ดูนะครับเราจ่ายตรงนี้ไป แปดพัน บาท เออเราจ่ายไป แปดพัน ปุ๊บอ่าเกิดอะไรขึ้นครับ ปีถัดไปนะครับก็คือปีที่แปด คุณยังคงต้องจ่าย หกเปอร์เซ็นต์ ของแสนสองอยู่นะครับก็คือคุณยังต้องจ่าย เจ็ดพันสองร้อย อยู่ ไม่ใช่ว่า สองพัน นั้นจะทำให้ปีหน้านั้นลดลงไม่ใช่อันนี้ผิดแล้วนะครับ นะ ปีนี้คุณจ่ายจริงๆคุณต้องจ่าย หกพัน แต่คุณไปจ่าย แปดพัน นะครับปีหน้าคุณต้องจ่าย เจ็ดพันสองร้อย ยังไงคุณก็ต้องจ่าย เจ็ดพันสองร้อย อยู่นะครับถึงแม้ว่าคุณจะ จ่ายมากไปแล้วนะครับอันนี้คือข้อ ข้อเสีย นะนี่คือข้อเสียของ ของการจ่ายมากขึ้นนะครับถามว่าแล้วข้อดีมีไหมมีนะครับข้อดีมีนะครับนี่ครับ ข้อดีอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ข้อดีอยู่ข้างล่างนี้ยอดที่คุณจะต้องจ่าย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของแสนสองเนี่ย นะครับก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย แต่เมื่อคุณจ่ายไปแล้วเนี่ยมากขึ้นเนี่ย ยอดของงวดที่สิบห้าก็คือปีที่สิบห้าเนี่ยคุณจ่ายน้อยลงไป สองพัน อ่าคุณจ่ายน้อยลงไป สองพัน นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น การจ่ายยอด นะครับของปีแต่ละปีนั้นนะมากกว่าที่กยศกำหนด เงินที่จ่ายนะครับเงินที่คุณจ่ายไปจะไปหัก ยอดของปีสุดท้ายนะครับคือยอดที่สิบห้านะครับของปีที่สิบห้าก็จะน้อยลง นะฮะเดี๋ยวอสยงยกตัวอย่างมากขึ้นกว่านี้สักนิดนึงนะครับเอาเอาเยอะๆเลยนะครับสมมติว่าคุณจ่ายไป สองหมื่น อ่าคุณจ่ายไป สองหมื่น โป๊ะนะครับอ่าปีนี้คุณจ่ายไปแล้วเพิ่มไป จากเดิม หกพัน เนี่ยคุณจ่ายไป สองหมื่น นะปีถัดไปคุณยังคงต้องจ่าย เจ็ดพันสองร้อย เหมือนเดิมนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ของแสนสอง ปีที่เก้าคุณต้องจ่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแสนสองก็คือ แปดพันสี่ร้อย เหมือนเดิม แต่ปีสุดท้ายเห็นไหมฮะแทนที่คุณจะจ่ายคุณจะต้องจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย คุณก็จ่ายแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเอง นะครับคุณก็จ่ายน้อยลงนะครับคุณก็จะจ่ายน้อยลง นะครับอันนี้ก็คือข้อ ถามว่าเป็นข้อดีไหมอีกข้อดีหนึ่งนะครับ เมื่อมีใครสังเกตเห็นไหมนะครับ ดอกเบี้ยนะครับเมื่อเราจ่ายมากขึ้นดอกเบี้ยในถัดไปเนี่ยก็จะน้อยลงด้วยนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างใหม่นะครับ หกพัน มันก็เหมือนเดิมเมื่อกี้นี้นะครับ หกพัน เนี่ย ปีถัดไปเนี่ย ยอดเงินต้นเราก็ลดลงนะครับเมื่อ ยอดเงินต้นเนี่ยมันจะลดลงก็คือ ดอกเบี้ยก็จะก็จะน้อยลงนะครับอันนี้สมมุติว่าดอกเบี้ยตัวนี้นะเรามาดูดอกเบี้ยที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับมาเดี๋ยวใครอาจจะต้องย้อนย้อนดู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 คลิปดูนะครับ สมมติผม โอ้ ที่ สองหมื่น นะครับจ่ายไปที่ สองหมื่น หน่วยสิบ สองหมื่น นะครับเดี๋ยวเราสังเกตดอกเบี้ยนะครับสังเกตดอกเบี้ย นะเห็นไหมฮะดอกเบี้ยของปีถัดไปนะครับเขาก็จะเอาเงินต้นที่ที่เราลดลงเนี่ยที่เราจ่ายมากขึ้นเนี่ยเอามาคำนวณ นะครับเอามาคำนวณนะครับ เดิมเนี่ยเราจ่าย หกพัน ถ้าเราจ่าย หกพัน เนี่ย มันก็จะถูกลด เงินต้นไป หกพัน เพราะฉะนั้นในปีถัดไปเนี่ยมันก็จะเหลือเงิน คงค้างเงินต้นคงค้างที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับคุณก็เสียดอกเบี้ย เก้าร้อยสิบสองบาทแต่ถ้าคุณจ่ายไป สองหมื่น นะครับมันก็ไปหักเงินต้นลง เยอะเลยนะครับก็จะเหลือเงินต้นคงค้างที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับดอกเบี้ยก็จะเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะอันนี้คือข้อดีเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจนงวดสุดท้ายเดี๋ยวดอกเบี้ยแค่สิบหกบาท นะอันนี้คือข้อดีนะครับ ถามว่าข้อเสียคืออะไรนะครับข้อเสียคือตรงนี้ครับ ข้อแรกเลยครับ ข้อเสียคือยอดของปีถัดไปนะครับ คุณต้องจ่าย เจ็ดพันสองร้อย นะครับผมไม่ทราบว่าคุณได้เงินมาจากไหนนะครับที่คุณจะจ่ายไป สองหมื่น แต่คุณจ่ายไปแล้วนะครับใครที่จ่ายใครที่คิดว่าอยากจะจ่ายนะครับแล้วไปหวังที่จะลดดอกเบี้ยลงตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ มั่นใจได้ให้ได้ว่าในปีถัดไปคุณจะมีเงินจ่าย เจ็ดพันสองร้อย นะ ในปีถัดไปเนี่ยคุณต้องมั่นใจได้เลยว่าคุณจะมีเงินจ่าย เจ็ดพันสองร้อย ถ้าไม่มีไอ้ที่ว่าคุณอยากจะลดดอกเบี้ยให้มันดูน้อยลงนั้นน่ะ มันจะกลายเป็นเสียมากขึ้นนะครับเสียเบี้ยปรับเยอะขึ้น นะฮะ ก็ต้องระวังตรงนี้นะครับก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ นะครับเพราะฉะนั้นอโศคิดว่า ถ้าคุณอยากให้คุณมีวินัยนะครับโดยการนำเงินตรงนี้ไปเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อไว้เป็นฉุกเฉิน นะเผื่อปีหน้าฟ้าใหม่ อาจจะเกิดอุบัติเหตุจะต้องใช้เงินเยอะแล้วเงินไม่พอเก็บเงินไม่ทันเราจะได้มีเงินส่วนนี้ เอามาคืนให้ตรงตารางนะครับเอามาคืนให้มันตรงตามตาราง ถ้าเราคืนไม่ตรงตามตารางหรือน้อยกว่าตารางเนี่ยเราจะมีเบี้ยปรับ นะครับซึ่งเบี้ยปรับก็จะมากกว่าดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เงินเนี่ย ถามว่าทำไมมันไปลด งวดสุดท้ายก็เพราะว่าตารางของเขากำหนดมาว่าเป็นตายตัวคุณต้องชำระแบบนี้ นะครับเงินที่มัน ที่คุณ ชำระไปเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่ นะครับยอดเงินต้นคงเหลือเนี่ยเลขที่หนึ่งถ้าใครดูในตาราง นะครับสถสถานะของเราแต่ละคนนะครับ เงินที่ถูกหักหรือว่าจ่ายที่เพิ่มเกินไปนะครับของงวดที่ถูกเรียกเก็บ ก็จะไปหักเงินต้นคงเหลือนะครับยอดเงินต้นคงเหลือ นะให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆมันก็เลยมีผล มีผลต่องวดเฉพาะงวดที่เท่าไหร่ครับ เฉพาะงวดที่สิบห้าเท่านั้น นะครับเฉพาะงวดที่สิบห้าเท่านั้น นะเพราะฉะนั้น ก็อโศก็ฝากไว้นะครับว่า ถามว่าจ่ายได้ไหม ได้นะครับแต่คุณต้องแน่ใจว่าปีถัดๆไปเนี่ยคุณยังคง คงจ่าย ตามตารางได้อย่างมั่นใจนะครับถ้ามันถ้าคุณไม่แน่ใจก็ออมเงินไว้ก่อนหรือว่าวางแผนตามที่อโสแนะนำนะครับก็คือเก็บเงิน ตามที่อโสได้วางแผนไว้ให้นะครับอย่างนั้นดีกว่าครับถ้าสมมติว่าใครที่ยอดมากๆนะครับเช่นยอด สามแสน แล้วคุณ คุณ มีเงิน เยอะๆแล้วคุณรีบไปจ่ายนะครับรีบไปเคลียร์หนี้เนี่ยนะฮะ แน่นอนนะครับปีท้ายๆนะคุณอาจจะเบานะครับแต่ผมกลัวว่า ปีก่อนที่จะถึงปีท้ายๆนะครับ มันจะทำให้เราผิดนัดชำระนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงเนี้ยสมมติว่าเรามีเงินหมื่นเว้ยหมื่นมันน้อยไปนะครับหรือว่าปีแรกๆนะโอ้โห เอ้ยอะไรกันปีแรกจ่ายแค่ สี่พันห้าร้อย ไม่เอาขอจ่ายไปเลย สองหมื่น นะครับ จ่ายไปเลย สองหมื่น เงินจะได้หมดเร็วๆแน่นอนนะครับปีท้ายๆคุณมันมีผลอีกสิบห้าปีข้างหน้าเลยนะครับ คุณต้องจ่าย สี่หมื่น นะ สามหมื่นเก้าพัน แต่คุณจ่ายแค่ สองหมื่นสามพัน แต่ขอโทษครับปีที่สองคุณต้องเริ่มจ่าย หมื่นหนึ่งแล้วนะครับรวมดอกเบี้ยด้วยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย รวมดอกเบี้ยด้วยก็เป็นหมื่นหนึ่งนะแต่คุณเอาไปจ่ายไปซะและ สองหมื่น นะครับถ้าคุณผิดนัดสักสองงวด นะ ปีนี้เอ้าตายห่าแล้วไม่จ่ายไม่ทัน แล้วปีหน้าบวกเข้าไปอีก เก้าพัน นะครับเป็นหมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นหกแล้ว แล้วแล้วไม่ทันแล้วผ่อนอีกผ่อนก็ปาเข้าไปปีที่สามบวกเข้าไปอีกหมื่นหนึ่งทีนี้เบี้ยปรับ เบี้ยปรับมันก็ไม่เยอะหรอกครับแต่มันจะเริ่มจ่ายไม่ไหวพอเริ่มจ่ายไม่ไหวคุณจะเริ่มผิดนัดไปสามงวดสี่งวดห้างวด ทีนี้ไอ้ที่จ่ายสองหมื่นทิ้งไปเลยไม่มีผลอะไรเลยนะครับอันนี้ต้องระวัง นะอันนี้อโศก็ฝากไว้นะครับ ก็ลองคิดดูนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย วางแผนแล้วก็ทำตามแผนที่อโศแนะนำนะครับแสนละยี่สิบบาทต่อวันนะครับคุณมีเงินคุณมีหนี้หนึ่งแสนคุณเก็บเงินยี่สิบบาทต่อวันทุกวันตลอดสิบห้าปี คุณใช้หนี้ตามตารางสิบห้าปีนี้รับรองว่าใช้หนี้หมดนะถ้ากลัวว่าเก็บเงินน้อยไป นะครับวันละยี่สิบบาทคุณก็เก็บมากขึ้นนะครับนอกจาก นอกจากว่าคุณจะมีเงินเก็บคุณจะใช้หนี้กยศได้หมดแล้วคุณยังทำไมครับยังมีเงินออมนะครับนะยังมีเงินออมนะสมมุติว่าอย่างเงี้ยคุณมีสามแสนนะมีหนี้สามแสนคุณต้องจ่าย แสนละยี่สิบบาทถ้าสามแสนคุณก็ต้องเก็บเงินวันละหกสิบบาท นะครับคุณก็ต้องเก็บเงินวันละหกสิบบาทนะครับเมื่อคุณเก็บเงินวันละหกสิบบาทแล้วเนี่ย เอ่อ มันก็ทำให้ ทำให้ทำไมครับ ทำให้เรามีเงินเก็บนะใช้หนี้กยศได้นะครับ จะมีเงินหกสิบบาทอันนี้คุณก็ต้องเก็บเงินหกสิบบาท นะในตารางนี้นะครับ ถ้ามียอด สามแสน นะครับคุณต้องเก็บเงินวันละหกสิบบาทแล้วคุณสามารถที่จะจ่ายหนี้กยศได้สบายๆเลย นะครับ เงินต้น ที่คุณเก็บเนี่ยวันละหกสิบเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยคุณจะเก็บได้เดือนหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพัน ทุกทุกทุกปีนะโทษทีปีละ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับซึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เนี่ยในปีแรกเนี่ย คุณจะจ่ายน้อย นะครับปีที่สองคุณจะจ่ายมากขึ้นมันจะเป็นการสะสมนะครับเป็นการสะสม และปีกลางๆเนี่ยยังไงเงินที่คุณสะสมสะสมไว้เนี่ยมันมากแต่หนี้ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันยังพอจ่ายนะครับเพราะอโสได้เฉลี่ยไว้ให้แล้ว ว่าจากกราฟตรงนี้ที่คุณต้องจ่ายมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเงินเก็บของคุณที่สะสมไว้เนี่ยเมื่อคุณเอาไปจ่ายแล้วเนี่ยมันยังคง cover นะครับยังคงจ่ายได้อยู่ นะครับปีสุดท้ายอาจจะมีติดลบนิดหน่อยนะครับซึ่งมันก็ทำไม่ทำให้เรา มีปัญหาอะไรนะครับคุณก็สามารถที่จะ หาเงินจ่ายได้นะครับแต่ถ้าใครมีหนี้น้อยๆนะครับ หรือว่าคุณอยากจะเก็บเงินเพิ่มขึ้นนะครับแปดสิบบาทนะครับแทนที่จะ แทนที่จะจ่ายพอดีเก็บตามที่อสแนะนำคุณก็ เก็บแปดสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นในปีท้ายๆคุณก็มีเงินเหลือ นะคุณก็จะมีเงินออมอสก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าหลายคนทำไมไม่คิดที่จะออมเงินนะครับ ออมเงินบ้างก็ดีนะครับมีเงินออมไว้บ้างเพราะฉะนั้นก็เก็บวันละนิดวันละหน่อยนะครับ นะเงินในบัญชีในประเทศไทยมีหลายสิบล้านบัญชีนะครับแต่มีมี เอ่อเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีเงินอยู่ในบัญชีไม่กี่ร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่อสก็เป็นห่วงอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันแล้วไว้เราค่อยคุยกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ทำให้หลายคนเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ